เซเว่นอยู่ตรงนี้นี่เอง ดูซิดูซิ ว้าว เมื่อกี้ปุ้ยแอบมาเดินเซเว่นแล้วใช่ไหม
ใช่แอบมาเดินเซเว่นแล้วมาซื้อของ
เออ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อบัตร easy card เนาะเออโอเค
ยังมาดู ลายก่อนว่ามีลายอะไรบ้าง
ไป เดี๋ยวเรารถจอดไว้ตรงหน้าป้ายเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ไหนดูซิบัตร easy card เนี่ย ว้าว
ลายน่ารักมากเลยอ่ะดูดิ
เนี่ยเหรอ จริงเหรอ
มีโดเรมอนด้วยอ่ะ
เป็นน่ารักอ่ะ
มีหลายลายมีเคโลปี้มีอะไรเยอะแยะเลยอ่ะ
เนาะ อืม
อืม
แอบบังอ่ะ
เอาบังเหรอ
อ่าฮะ
เนี่ย อันนี้นี่ไง
อ๋อ
อันเนี้ยที่เป็นแบบพวงกุญแจ
ไหน อ๋อเหรออันนี้อะไรอ่ะ
แต่คิดว่าน่าจะราคา 179 ดอลลาร์ไต้หวันอะ
เออ อ๋อก็ประมาณ200บ้านเราเนาะมันบวกบวกไปใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดอย่างเงี้ยเขาเขียนว่า 100คิดว่าน่าจะ100เดี๋ยวถามพนักงานอีกทีหนึ่งว่าเท่าไหร่
อ่าฮะ อ่าฮะอ๋อ ค่ะก็จะมีหลากหลายแบบ
ใช่
ไข่ดาวน่ารัก
อืม
อืม
เลือกไม่ถูกเลยอ่ะแนวแบบไหนดีอ่ะ
ไม่รู้ดิแล้วแต่ปุ้ยเลยปุ้ยชอบแบบไหนเอาเลยแต่เนี้ยเป็นแบบเป็นการ์ดก็ได้อะ แต่ยังไม่รู้เลยเขามีลายอะไรบ้าง
อืม
มันมีหลากหลายลายมาก เป็นไงเลือกได้ยัง
ใช่ เลือกไม่ถูกเลยเอาอะไรไหนดีอ่ะ
เออคัดมาแล้ว
เออ เออเนี่ยเอาไหน
โดเรมอนเข้ารอบเป็นส่วนใหญ่
ปุ้ยเอาอันนี้ดีกว่า
อ่ะโอเคเพื่อเอานี้เนี่ยเอานี้
อือฮะ อ๋อโอเค
อ่ะโอเคได้ไปเท่าไหร่ how much
100อ่าโอเค
เท่าไหร่
you can top up
เติมเลยใช่ไหม
200
อ่ะฮะ
อ่า
เราเติมเงินเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเติมใบละ900ไปเลยแล้วกันจะได้ครบใบละ
อ๋อเมื่อกี้ใบละร้อย
ใช่ใบละ 100
ใบละ $100เนาะฮ่องกงโอเค
อ่า
อ่ะ
900 per each
อ่ะ
900 per each
อ่าโอเคเติมไปเลย
thank you
โอเค ไปโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรก่อน
อืมนี่ตอนนี้เราได้มาแล้วว่า Easy Card ลายน่ารักไหม
เอ้ย อ่า
นี่ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบลายน่ารักน่ารักก็มาเลือกซื้อที่เซเว่นได้มีหลายลายด้วย
เมื่อกี้เราก็เติมเงินไปแล้วเนาะ
ใช่เราซื้อใบละ100ใช่ไหมเราก็เติมเงินไปเลย
เออ อ่าฮะ
ใบละอีก900 บาท
อ่าฮะ
อันนี้ก็900ก็เท่ากับว่าสองใบเนี้ย2,000ได้เงินในบัตรใบละ900
โอ้โห
เออ
โอเคก็คือพร้อมใช้งานได้เลยถ้างั้นเดี๋ยว่
ใช
เราไปขึ้นรถไฟฟ้ากันเพราะตอนนี้บัตรเราพร้อมแล้วไปเลยไป
โอเค